สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรดๆครับ คลิปนี้จะพา ท่านผู้ชมทุกท่านมาดูนะครับ พูดก็ เอาพูดง่ายๆอะ เอาความรู้ความข้องใจมาฝาก นะ สำหรับใครที่ไม่เคยใส่ยังไม่เคยใส่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใส่กระทะมีเนียม ผมจะเอาความรู้มาฝาก แล้วก็ก็ข้องใจเหมือนกัน อยากจะรู้นะครับ เนื่องจากว่าผมเอากระทะมีเนียมมาใส่ล้อหน้า แล้วก็ เอากระทะเหล็กออกนะครับ แล้วมันเกิดปัญหา <coughs> ปัญหาที่ว่าคือว่า อ่า อันนี้นะครับมันเป็นเหล็ก แต่อันนั้นมันเป็นมีเนียม เป็นมีเนียมครับ แล้ว ความหนาตรงนี้ไอ้ตรงที่ใส่น็อตเนี่ย ตัวเหล็กเนี่ยมันจะบางกว่า มันจะบางกว่านะครับ ส่วนตัวมีเนียม มันจะหนากว่าครับ พอหนาปุ๊บเราใส่ไปแล้วน็อตอ่ะ อ่าน็อตมันขันได้ไม่เต็มเกลียวครับ ไม่เต็มตัวเมีย ผมก็อยากรู้ว่า สิ่งบรรทุกทั้งหลาย ที่ใส่ใส่กันน่ะ มันโผล่แบบรถผมไหม มันแบบนี้ไหม อันนี้ไม่ต้องใส่แล้ว มันเก่า เนี่ย โอ้ นั่งบนนั้นทำไมไม่นั่งบน ไอ้กระท่อมอ่ะ เนี่ย ผมอยากรู้มากเลย ว่ามันจะมีปัญหาไหม มันวิ่งวิ่งไปมันจะหลุดไหมเนี่ย เนี่ยครับ หนึ่งสองสามเหลือสามเกลียวหนึ่งสองสามครับ ทุกตัวจะได้แค่นี้เลยเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันหนาครับ เห็นไหมมันหนาครับ หนาหนึ่งนิ้วเนี่ย ขอบมิเนียมเนี่ย มันหนามาก นี่ผมก็อยากรู้เลยว่า เอ่อมันขนาดนี้มันจะหลุดไหมผมว่ามันคงไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าที่เข้าไปมันก็เยอะมากเลย นี่ครับ นี่คือ โอ้ยมันเป็นไรทำไมมันเปิดไม่ได้ เนี่ยครับ เจอปัญหาแล้ว แต่ช่างบอกว่าเอ่อไม่เป็นไรครับขนาดนี้ไม่เป็นไร พอยังใช้งานได้ ดูเลยยังไม่ได้ปัดเลยครับเอามาก็มาใส่เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยปัดทีหลัง <laughs> ปัดไปก็น่าจะเงาเนาะ นี่เลย เราไม่เคยใส่เราไม่รู้ครับพอมาใส่ปุ๊บรู้เลย เจอเลยครับเจอปัญหาเลยครับ <coughs> แล้วมันข้อดีของมันนะ ข้อดีของมีเนียมเนี่ยคือว่า มันเบามากเลยครับ เบากว่ากระทะนี้อีกเอายกเอาง่ายๆพี่โน้ต กระทะมีเนียมสองกระทะนี่ หนักเท่ากระทะเหล็กลูกเดียวไหม
อ่ามีเดียมสามมีเดียมสามเท่ากับกระทะเหล็กสอง
ฮะ
กระทะเหล็กสอง
อ่า
มีเดียมสาม
มีเนียมสามเลย โอ้ น้ำหนักต่างกันเยอะเลยอะ ต่างกันเยอะครับน้ำหนักดีมาก มีเนียมนี่เบาครับแล้วก็หนาเบา วันนี้ได้กี่คันช่าง
เอ่อสี่ห้าคันครับ
สี่ห้าคัน โอ้ มีแต่คันใหญ่ๆว่ะ
คันใหญ่คันใหญ่
ใหญ่หมดเลย
ใช่
โอ้โห
นี่ยังไม่ถึงฤดูอ้อยนะ
ดูดอ้อยนี่ไม่ได้รับแน่นอนเลย
ฤดูอ้อยนี้จัดเต็ม
โอ้ โธ่ ยิงยิงยิงรุ่นนี้ไม่มีหลุดหรอมั้ง ยิงรุ่นนี้จะมีหลุดเลย โอ้ โอ้ ยิงแรงขนาดนี้จะหลุดได้ยังไงฮะ
แน่นหนา แน่นหนาปลอดภัยครับ
โอ้ย ยิงแรงขนาดนี้ ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องซ้ายเหรอเอามา
ไม่ใส่
มัน
เอามาถอดเป๊ก
บอกคือดอก
อะไรแต่ง
เรียบร้อยครับ ทะมีเนียมล้อหน้าเหลือ คานหลัง <laughs> เหลืออีกสองครับเหลืออีกสอง เหลืออีกสองอัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ทุนน้อยต้องค่อยๆไป ถอดนู่นเลยบ่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ถอดนี่ถอดนี่ เดี๋ยวปั่นลมก่อน
เดินหน้าเนาะ
ขับเองเลย
โอ้ขับไปเป็น ขับเป็นใจจักรยานมาให้
อย่าสลัดสลัด สลัดมากเลย
อันนี้กระเตี้ยเลย
ฮะ
ลานอะไร
สลัดแล้วเนาะ ไม่ต้องรอไม้เลย <coughs> ตัวไหนที่มันแตกฮะ นี่เลยนี่นี่ใช่ไหมพี่โนด
นี่หรือว่า
ซ่อมได้ไหม
อะไร
แตกอ่ะ ไม่ได้ปะ
มันแตกยังไง
ดึงออกได้ไหมมันไม่ติดอันนั้นบ่น่ะนะ
คืออะไร
นั่นน่ะขาเขาน่ะ
คืออะไร
ติดไหม
ขาอะไร
นั่นน่ะขาตรงเพลาข้างอ่ะ
นี่นะ
เหล็กโผล่นิดหน่อยอ่ะติดไหม
ลองดู
อันไหนยางรั่ว
นี่เลย
ตัวนอกป่ะ
ตัวนอกไม่ใช่นี่
ไม่รู้แล้ว
นี่ ไม่ใช่เลย
เคาะเคาะเลย
ตัวนี้ป่ะ
ครับครับ
แรงจัด กระทะเล็กนี่โลละกี่บาทเนี่ย นอด ฮะ
ชาวบ้านเราสองพันกว่าบาทนะ
สองพันกว่า สองพันห้าเนาะ ไม่อยู่หรอก
มานั่นหรอกหรือ
สองพันแปดมั้ง
เรือช่วงเล็กขึ้นสองพันแปดสองอะไรนะเผลอๆเลยเนี่ย
อืม
แน่นอน
เออ แอล ซี เอส ก็มีนี่หว่ากระทะ แอล ซี เอส
อันนี้ปีเงินอันนี้ละ
ไหน
ไอ้นั่นน่ะไอ้ปีเนียมนะ
เก้าพันห้า
ฮะ
เก้าพันห้า
ไล่ยังพอ
ฮะ
ไล่ยังไล่ยังพอสิบเจ็ดเหรอเนี่ย
ครับมันใหญ่ไง
พอสิบเจ็ดมัน
ยากถอดได้อยู่ดิล่ะ
สองพันกว่า แล้วเอาเลยนะจ๊ะ
โอ้ต่างกันเลยครับดูครับ กระทะมีเนียมกับกระทะเหล็กต่างกันเยอะเลยอ่ะ โอ้ รุ่นเปิดประทุน
ไหนก็ได้
เหมือนกันไหม เฮ้ยไม่เหมือนดิ
ไหม
ไม่เหมือนกันเลย เหมือนไหมใช่นอด
เหมือนมันก็ มันคนละบริษัทเลย
บอก อันนี้มันใหญ่กว่าเนาะ
นี่จะเป็นตัวเก่า
โอ้ยอันนี้บางกว่าดิ
อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นหกรู
นะนอด อันนี้บางกว่า ดูอะ เห็นเห็นเลยว่าบาง บางกว่า นี่หนานี่ สองอันนี่หนา
มันมันมันรุ่นเจ็ดหกรูไปแปดรู
อันไหนหกรู
อันนี้หกรูอันนี้แปดรู
อ๋อ
เป็นตัวเก่า
อันนี้ตัวเก่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ๋อนี่แปด หนึ่งสองสามสี่
นี่ตัวใหม่ของเหมือนของ
ห้าหกเจ็ดแปด
เหมือนของสีฟ้า
อ๋อ
พระตัวใหม่
อ่า
โอ้แต่มันมันทำมันทำกันในที่มามามาอย่างนาน ตัวตัวนอกตัวใน
ไหน
ตัวเนี้ย ยาวปีกมันจะมาปีกยาวใหญ่ขนาด
บ่ โอ้ ข้างนอกดูอันในแตกไหม ถ้า
แตกแล้วแต่โดนรอยนั้น
ฮะ
มันรอยไอ้ตัวที่แตกนั่น
บ่ เอ๊ะ ยางอ่อนหรือเปล่าวะ อ่อนไหม
อ่อนไม่อ่อนเนาะไม่อ่อนมากขนาดเหยียบเงี้ย นี่ขนาดเหยียบนี่นะเนี่ย ถ้าเหยียบข้างเดียวนะเนี่ย
บ่
ถ้าอ่อนมันต้องแป้นแล้ว
เดี๋ยวดูฝั่งโน้นมีแตกไหมข้างโน้น
โอ้เคยเคยมองเห็นนี้
บอสโน่นนะ
ไหน
ฝั่งข้างนอกข้างโน้นนะ ถ้าแตกจะได้เปลี่ยนเลย
แตกเลยเลยเนาะ
อืม
อันนี้กระทะใหม่ไหมอันนี้
อืม
กระทะไม้
อ่านี่แปดแปดรูแล้ว มีไหม
ตัวนี้รุ่นใหม่ไม่แตก
แปดรูแล้ว หนาตอนนี้
มันโมงไหนวะ
หืม
กี่โมงแล้ว
อันนี้หกรูป่ะ
นี่ลูกเตามีสองตัว
อ๋อ เก่า
ไม่รู้เอากี่ประมาณประมาณโมงอ่ะ
ฮะ
ตั้งแต่กี่โมง
สิบเจ็ด
เอกกลับบ้านไปจะทำ
สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดนะ
ฮะ
ไม่ว่าจะพาลูกไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน ฮะ
เออวันนี้นัดกับลูกว่าไปเที่ยวหน้าอำเภอ
อ๋อ มีลูกแล้วบ่
มีแล้วครับสองคน
โอ้ นอนแล้ว
มีแต่ลูก แต่ไม่มีเมีย
ทำไมอ่ะ
เมียทิ้ง
โอ้
ทุกวันผู้ชายเปรียบเทียบอ่าเหมือนดอกไม้ริมทาง
อะไร
ถ้าแต่ก่อนนะผู้หญิงดอกไม้ริมทาง
เขา เขามีแต่ผู้ชายทิ้งอันนี้ผู้หญิงทิ้ง
ไม่มันมันกลับกันยัง
โอ้
สมัยนี้มันเป็นแบบ
สมัยนี้สมัยนี้ผู้ชายเปรียบเทียบไปแล้วเหมือนดอกไม้ริมทาง
อืม แสดงว่า อ่า
เราดีไม่พอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
อาจจะมากเกินไปด้วย
<laughs> แสดงว่าไม่ค่อยมีน้ำยา
หรืออาจจะน้ำยาเยอะเกินไป
<laughs> น้ำยาเยอะเกินเหรอ หามายัง ได้มายัง
ยังยัง
เออ หาใหม่เลย
ทำงานก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสู้ๆกันต่อไป โอ้อะไรผู้หญิงทิ้งผู้ชาย สมัยนี้ สมัยนี้เขาคบกันด้วยเงินหรือเปล่าวะ คบกันด้วยเงินหรือเปล่า